นอนเสือกเลยนะครับ
เอารองเท้าหน่อยเอารองเท้า เท้ารองเท้า
ไม่ลูกตรงทุกองค์
น้องอิงเดี๋ยวให้พี่ก่อนลูกต่อคิวลูกต่อคิว
เดี๋ยวน้ำอิงต่อแถวลูกมามา พี่เพชรก็ต่อแถวโอเค
ที่หลานจะสะดวกนะลูก ตามคิว
<laughs>
โอ้พ่อตักน้ำใช่ไหมเลย ตักไป ไปเพิ่มเลย
พี่เนยมีองค์เล็กด้วยนะลูก
พี่เนยเห็นองค์เล็กไหมลูก
พี่พี่เนยเห็นองค์เล็กเปล่า
ไปเอส่งหรือยัง
ส่งแล้ว
เดี๋ยวแม่พาทำเดี๋ยวให้พี่เนยก่อนพี่เนยช้าอยู่
พี่เนยยังไม่เสร็จลูก
ส่งครบทุกองค์แล้วลูกเห็นไหม เดี๋ยวแม่
สาธุด้วยเนยสาธุ
คนเก่ง
โอ้
อ่ะลูกอ่ะหมูอ้วน
หมูอ้วนหมูอ้วน
เอาแป้งเกมีแป้งมา
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
เก่งมากอ่ะเทเลยเออถึงอ่ะที่ลง
โอ้แท้เอาถึงบ่ล่ะ
โอ้โหเก่งมากเลย
ใส่น้อยๆก็ได้ หยอดไปหยอดไป
เออเก่ง
โอ้เก่งเลยล่ะ
เก่ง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 
เก่งจังเลยเอาลูกอ่ะเอา นะ เออเก่งเก่งนี่อีกลูกอ่ะ
เออ
เออพาน้อยเอาเอาตรงนี้ก่อนลูกเดี๋ยวแม่พาไปเอออ่าตรงนี้ตรง
น้อยก็ใส่ลูก เออ
มีพาน้อยด้วยเออส่งพาน้อยให้นานี้ด้วยนะ
นี้ ตรงนี้ พาน้อยโอ้อ่าอ่าทีละองค์ลูกอ่ะ
อ่า อาทิตย์ละองค์อีกอีกอีกองค์แรกยังไม่ได้ส่งเลยเอา
ตรงนี้ด้วย
เอา
เกือบกิ้งเลย
อ่า
เอออ่าตายายด้วยตา
กิ้งเลย
เอาใส่อากะละมังนั่นน้องนาย
ตายาย
จ้า
คักไหลเนาะมือเนี่ย
เห็นไหมลูก ไม่ได้ตรงนี้ทางไหนทางนี้อ่ะเดินวนเดินวนอ่ะส่งให้ครบทุกองค์ลูก
น้ำเพชร
เออโอ้เก่งมากอ่ะ
พระสงฆ์น้ำพายแล้วก็เก่งเร็วมาเอ๊ะพี่น้องข้างมาเลยลุกมา
โอ้ อ่ามาทางนี้นี่นี่ทางนี้ทางนี้ยังไม่ครบลูกมาทางนี้ก่อนนี่
มาเร็ว
มาทางนี้ทางนี้
ตรงนี้
บอกน้ำเพชรพระสงฆ์น้ำไปเร็ว
โอ้ยน้องน้ำอิงเก่งมากเลยลูก
อืม โอ้เก่งมากเอาทางนี้ลงลูก
เจ้านาย เจ้านาย ปิดไปพระสงฆ์น้ำพระไป
ทางนี้
โอ้โห
โอ้
อิงเก่งขนาดนี้
ย
ลุกเลยปิดไว้
เลยเหรอเนี่ย
เนี่ย
ปิดได้ไหมเนี่ย
ตรงนี้เลยลูก
นั้นเสด็จพ่อลูกเออโอ้
ลาดข้างบนเออเก่งมากอ่ะ ตรงนี้องค์องค์นี้น้องอิงยังไม่ได้ลาด
มาพี่น้ำเพชรมาลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเฮ็ดแล้วก่อนเออ
เลยลูกอันนี้ อันนี้องค์นี้น้องอิงอาบน้ำให้เสด็จพ่อด้วยลูก
โอ้โห
เออเดี๋ยวนานิพาเฮ็ด
เออองค์นี้นี่ด้วย
เก่งอ่ะ
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ยังไม่ครบลูกเห็นไหม
ลบเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวลิ้นน้องเฮ็ดบ่น่ะ
เก่งมากเลยลูก
เห็นน้องทำไหมเห็นน้องทำไหม
แม่
เออลิ้นที่อันนั้นองค์ทุกองค์
องค์องค์เล็กอยู่นี่อยู่นี่ลูก อิงอยู่ตรงนี้เห็นไหมมือแม่องค์เล็กเนี่ยมองตรงนี้ดิ
องค์เล็กอะลูกองค์เล็กอะ
เออ
นี่
อธิษฐานเอาอยู่เย็นเป็นสุข
อ่านี่ด้วยลูกอ่ะตักไง
เห็นคนสุขคนเรียนการเรียนไก่เก่ง
ไป
นี่องค์เล็กน้องอิงยังไม่
คนให้คน
อธิษฐาน
ได้ลดให้
บอกน้องอิงขอให้น้องอิงเรียนเก่งๆนะ
ตรงนี้ตรงนี้ อ่าขอให้น้องอิงหมดแล้วครบแล้วลูกมา
หมดแล้วอาสาธุ
น้ำเลย
สาธุก่อนลูกครบแล้วลูก
พอแล้วที่ลำดับต่อไปเป็นพี่เพชรลูก
มามาให้พี่เพชรส่งน้ำมาต่อโอเคพอแล้วลูก
อ่ะสาธุแล้วสาธุแล้ว
เอาตักกันน้ำเอาน้ำแป้งรถไฟเลย
มามามาพอแล้วลูกมา
พ่อวันแป้ง
อ่ะพี่พี่เพชรรออยู่ลูกเออเก่งมากสาธุก่อนลูก
พอแล้วลูก
ไปไปเลยพ่อมา
อ่ะพนมมือสาธุ
สาธุ
แป้ง
พนมมือสาธุ
ให้น้องอิงเรียนเก่งๆนะ
เออเออมาเล่นน้ำมาเนี่ยไป
โอ้เก่งเก่งเก่ง
พี่เพชรถือเอาลูกอ่ะ
เล่นน้ำเลย
ถือไว้อันนี้
ผิด
อ่ะเดี๋ยวเอาป้า
ผิดนะสด
พระเทศพระ
นะสดพาน้ำเพชรทำก่อนเร็วๆ
ทำเป็นอยู่
เออ
ไปอิงไปลงน้ำ
เฮ้ยอาหนูให้ลูกไปจ ไปเลยโทษทับอีไทยน่ะบ้านหลานเด็ก
อิงลงน้ำ
ไปพุ่น
นี่
เลยเออ
เออมามา
โอ้
เออเล่นน้ำ
แล้วไปลูกเออ
เออ
โอ้ยลูกกู
โอ้ย โอ้
ตาย ลงแล้ว
ทางตรงน้ำ
เนยดูน้องด้วยสิลูก
องค์ไม่ไปลูกไม่เพ่
ครบยังครบยัง
นั่งพี่พี่
มาทางนี้ทางนี้ทางนี้มา
ทั้งนี้ลูกเดินไปทางนี้ไปก่อน
เออ
อ่าเริ่มละเหมือนกันเหมือนกันอ่ะ
เออ เออนั่ง
เออเอาทีละองค์ลูกเออเอาเร็ว
มาลูก น้อยพี่ น้อยๆก็ได้ลูกเอาองค์น้อยน้อยไป
เอาทีละหน่อยลาดหน้าตักลูกเออ
เออ เนี่ยไปลูกองค์น้อยใส่ไปลูก
เนี่ยคือองค์เล็กเลย
องค์น้อยเออใส่ไป
อืม
โอ้ยใส่หลายปวดเว้ย
ไม่เป็นไรลูก
อ่ะ
ยังก่อน
ใส่ไปเออใส่ไปเออ
เออ
เหรอ
เออ
เอาทุกองค์ตัวนี้หนูยังไม่ได้ลาด
ไล่ไปคุณมาจังกันมาเออ
เออเก่งมากอันนี้ด้วย
มันรุ่นเดียวกันป่ะน่ะเนยก็ตลอด
อืมมามา
เจ้านายกับไอ้
ตามป้ามา พี่นายยังไม่ได้ทำอ่าลาดเลยลูก
น้องก็อ่ารุ่นเดียวกันปสองไอ้นี่ปสี่
แล้วพี่นาย โอ้
อืม
ต้นอ้อตัวโต
เนยปสี่
เออไหนอันไหนองค์ไหนหนูยังไม่
ก่อนอีก
<laughs>
ได้ลาดหนูจำได้ไหมลูกองค์นี้
ว่าสาม
นี่ลูก
หนูบอกตาแล้วว่าหนูเรียนห้องที่เชฟเปอร์
องค์นี้ด้วย
เออ
แล้ว
มา
รู้แล้วล่ะ ถ้ากดตามอ่ะ
นี่ด้วย องค์นี้องค์นี้
อืม
ปสองปสาม
หนูลาดแล้วอ่ะพอไปที่ป้าอยู่ข้างหน้า
อาสาธุด้วยเอามาข้างหน้าแล้วก็สาธุ
พี่นายหลบ
สาธุอาเจ้านาย
แข็งแรงอ่ะพี่นายลูกอ่ะ
เบิ่งบ่ล่ะ
สาธุก่อนอาตักน้ำขึ้นมา อาสา
อ่ะทำเลยลูก
สาธุอ้าว
เออให้พี่นายแข็งแรง
ไล่มันลูกไล่ลงก่อน
อ้าวพ่อใหญ่แค้วกระต่ายมาแล้ว
ไหนว่าว่าตามโอ้ย น้อยๆก็ได้ลูก
อ้าว
เออ
เออคนมีเสน่ห์ฟันสไตล์นี่แหละ <laughs> ยิ้มเข้ามานี่โอ้เสน่ห์มากมาย
เออ ว่าว่าน้ำ
อ๋อคันเล็กๆค่ะ
อ๋อ เออ ไป
เล็กๆพริกขี้หนูนะฟันน้อยๆเนี่ย
โอ้
ไปล่ะ ระวังลมใส่ไม้เด้อ
<laughs> น้ำอิงน้ำอิง
ต่อไป
ระวังเด้อไฟลมอ่ะ
น้ำอิงน้ำอิงน้ำอิงมาได้ล้มมาเขา
โอ้
สร้าง
กระโดดกระโดด
สร้างใหญ่
ไฟลม
อ่า
สร้างใหญ่
น้ำบกเลยบ่เปิดใจตรงนี้
เปิดน้ำใส่
เออวนไปนั่นกูลูกเออวนไป
เออองค์เล็กก็หนูก็อย่าลืมรถนะลูก
ไปวนไปทางนี้
เออมา
เออวนไปทางนี้ ถึงไหม
ยิ้มยิ้มมหาเสน่ห์หน่อยสิยิ้มเอ้ย ยิ้มมหาเสน่ห์
เอาครบลูก
ยิ้มชายสยาม เออยิ้มแบบชายไทยเรา เอา มา รอห้าด้วย รอห้าด้วยเออองค์เล็กลดยังองค์เล็กสุดลดยัง
เออเดี๋ยว
เยี่ยมเก่ง
ลดยัง ยังฮะ
บอก
เที่ยวอยู่กัน
อ้าวโอเคครบไหม ครบไหมอ๋ออ่าสาธุ
มันใหญ่เลย
อ่าสาธุโอเค
มันก็เกิดของมันเนี่ยมันอ่ะ